ตอนนี้ก็อยู่ที่งานบุญบั้งไฟแตงโมแซ่บเวอร์ที่อำเภอเขาสวนกวางนะคะวันนี้จะมีเซเลบริตี้มาเยอะมากเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศไปนะคะมื้อนี้แล้วก็แฟนๆคนชาวเขาสวนกวางมากันเยอะมากเลยค่ะคนละหลายแห้งนะคะ นี่แฟนๆขับล่อเบิงนะคะ กระเทยนัดกี่โมงคะวันนี้ 4 โมงเย็นเหรอ
แห่4 โมงเย็น
ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้ 4:48
5 โมงแห่นะคะเวลากระเทยแห่ตามใจละคือถ้าเกิดหน่วยงานรัฐจัดงานโดยพวกเราเราก็จะเริ่มงานเย็นนะคะเหนื่อยไหมครับการเดินขบวน
ยังไม่เดินครับพี่ยังไม่เหนื่อย
อ้าวเหรอ บาสวันนี้มีแต่เนตรนารีเยอะมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะอันนี้ลูกเสือชาวบ้านเหรอคะ อันนี้คือ น้องแอมเป็นอะไรคะน้องแอมวันนี้
น้องแอมเป็นบำเพ็ญประโยชน์
บำเพ็ญประโยชน์เหรอคะ สวัสดีผู้จัดการดิฉันนะคะ เราก็ คือคนจำไม่ค่อยได้หรอกเพราะวันนี้แต่งเป็นอันนี้อ้าววันนี้เรามาเจอโยชิพอดีเลย กาชาติสาว
เดี๋ยวมาอยู่นี่
ศูนย์บรรเทาทุกข์เก
อันนี้กระทรวงกลานะคะ
เอารถออกมาได้ลูกไปไปเร็วเร็วลูกมาเร็ว
ก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนมาร่วมงานกันวันนี้นะคะดิฉันมาจากกระทรวงมหาดไทยมาจากกระทรวงอะไรคะ
ครับผม กระทรวงบรรเทาทุกข์เกย์ครับผม
บรรเทาทุกเกย์นะวันนี้มา ในฐานะรั้วของเกย์
ค่ะรั้วของเกย์โอ้ค่ะบอกครับ
ผู้บัญชาการเกย์สูงสุดหรือเปล่าคะ
แม่นครับผมผู้บัญชาการเกย์สูงสุดกับแม่ทัพภาคที่6ครับ ครับเนาะ
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเหตุปะทะกันระหว่างเกย์กับเกย์จะเกิดอะไร
เกย์กับเกย์กะเดี๋ยวถ้ามันเกิดเหตุขึ้นจริงๆเดี๋ยว ผู้บัญชาการบิวจิตเขาแล้วนะระงับเหตุการณ์ได้ทันทีได้ครับ
ตามระดับขั้นตอน
ตามระดับขั้นตอนครับ
จากเบาไปสู่หนัก
จาก
มีผาแดงนางไอ่ประมาณหลายคู่มากๆนะคะเดี๋ยวจะพามาดูคู่แรกนะคะ รายงานสถานการณ์ค่ะเดี๋ยวนะคะนี่คือผาแดงนางไอ่คู่แรกนะคะ ปีนี้ฝนตกหนักนะคะเพราะว่าอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เกิดขึ้นเพราะว่าเหตุใช่ค่ะ ฟุกกะลอนนะคะ สวยเกินนะคะจำไม่ได้แต่ว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนารา ว้ายตายแล้ว
กอดนางไอ่หน่อยกอดหน่อย
สวัสดีค่ะ ว้าย
เอาไปดู ว้าย
อีพิงกี้มันก็เห็น
ยายโสวัส
สวัสดีค่ะ
เพื่อนคือว่าเห็นคะ มาบางเศร้าเนาะคะ ป้าวันนี้แม่ออกอีเวนต์ ออกอีเวนต์
คุณพ่อคุณแม่และลูกๆนะคะ
ดูแลรถบั้งไฟคันนั้นด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ส่วนนี้คือขบวนรถนะคะ อ๋อเทิดพระเกียรติเลยขบวนเทิดพระเกียรติ
สมค่ะสมเกียรติ
สมพระเกียรติมากนะคะ และนี่นะคะก็คือรถบรรทุกสาวไซส์พลัสนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะว้าย ไม่ขึ้นรถแห่เหรอคะคุณกะทิ
ไม่ขึ้นค่ะวันนี้จอยข้างล่างข้างบนมันเหงา
กลางวันเหงาจริงๆค่ะดูสิคะดูเหงาจังเลยค่ะ
จะดูข้างล่างสิ
เออเออเออ เออ
แม่มาจอยแล้ว
ว้ายแม่ คันนี้ขบวนเกย์นะคะ ว้าย โอ้โห นี่คือขบวนที่เหมาะสมกับฉันที่สุดแล้วนะคะ และคุณแอนอรดีก็มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นรถคันที่ เป็นงานที่แบบอินฟลูเอนเซอร์นักร้องศิลปินมากันเยอะมากนะคะ ก็แบบ คือบุญบั้งไฟมันจบไปแล้วแต่ว่ากระเทยไม่ยอมจบนะคะเชื่อว่าอาจจะมีเก็บตกบุญบั้งไฟอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ โอ้ยายโสวัสดิ์ค่ะ ดื่มอะไรคะคุณยาย คุณยายโสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะหนูมาจากฝ่ายปกครองท้องถิ่นค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนี่ นี่ผู้ใหญ่บ้าน
จ้าจ้า เอออุ้ย ฮะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอะไรค่ะ บอจ้า อยู่ในขอนแก่น <laughs> แสดงว่าคืออีหลีดูคือบอก ดูแลความปลอดภัยค่ะพ่อแม่ โอ้บอก โอ้ เออนารานารา จำบทเพลงเรื่องแค่เพลงแค่โสดได้ไหมคะ
แค่โสดจำได้
ที่ร้องว่าไงคะ
อัน
อะไรหัง
ก็แค่อะไรนั้นแม่อันนี้ยังก่อตอนแรปแม่
ก็แค่ความโสด
ตอนแรปแม่
ว่าเทนหอดความหลัง
มัน มันก็จะไม่ได้กลับมาไม่ได้ก็จะกลับไปมา
ดังมากตอนนี้ในไอจี
โอ้ รอคะ
แมน
ว้ายเป็นแต่อยากอาย
มันกลับมาดังอีกแล้วค่ะ
เป็นแต่อยากอายก็เถอะ
ยายมาแต่จากหัว อันนี้รถนี่ยังก่อนค่ะนี่
อันนี้รถคนป่วย
โอ้อันนี้จบ
จ้า
ดูแลผู้ สูงอายุมาเหรอคะ
ดูแลผู้สูงอายุค่ะเป็นชมรมผู้สูงอายุส่งตัวแทนมาค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> ลูกสาวกันหลายนะคะมื่อนี้สวัสดีค่ะ
อีบิกกี้แครี่ดังมากติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
ชื่อดังของมหาสารคามของขอนแก่นนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าร้อนจริงๆค่ะหมายถึงแบบไหนคะงานบรรยากาศในงานเหรอคะ คาข้างไปด้วยอินฟลูเอนเซอร์นักร้องศิลปินดังค่ะก็ตื่นเต้นค่ะวางตัวไม่ถูกเลยค่ะ
แล้ว ดิฉันนึกว่างานบวงสรวงเกย์โลกค่ะ
อ๋องานบวงสรวงเกย์รอบที่อ๋อ World Gay Pride เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออาจจะใช่นะคะ
งาน ไพรมัน
อ๋องานไทยมานี่เองนะคะ เรียกแถวเรียกแถว งงมาก เมื่อกี้ขึ้นไปร้องเพลงมา ลมจับมาก แต่ว่าเลิศ คนดังมาคนดังมา สวัสดีค่ะคุณแม่ ผู้จัดการครับเป็นไงบ้างคะวันนี้ครั้งแรก
สนุกครับ แต่ว่าร้อนมาก
อ๋อ คุณผู้จัดการไม่ดื่มเลยนะคะ
ฮะ
ไม่ดื่มเลยนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยวสองจานอยู่
โอ้ยดื่มหน่อยดื่มหน่อยดื่มหน่อย
สองถ้วย
สวัสดีครับคุณบาส
วันนี้
มาทำอะไรคะที่นี่วันนี้มาในหน้าที่อะไรฐานะอะไร
มาในหน้าที่ ดูแล
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
แล้วตอนนี้ทำไมผู้ใหญ่บ้านอยู่นู่นไม่ไปเลย
อ๋อไป
เมาเหรอคะ
เป็นอะไรที่เหงามากเพราะว่าไม่เคยมางานอะไรแบบนี้เลยแม่แล้วมันจะมืดแล้วเนี่ย แล้วเป็นมะเร็งหายยัง
หายแล้วค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
ขอเพลงเกย์หน่อยได้ปะ
อะไรนะ
เพลงเกย์น้อยอ่ะ
เพลงเกน้อยใช่ไงเกน้อยซัมสูงไง นาราก็มี
คิดถึงอ่ะ
ประวัติเกน้อยขอนแก่นไม่ใช่เหรอ
เลิกแล้วไม่มีแล้ว
โอเคแล้วมีเกน้อยตำนานใหม่ๆใช่ไหม
ทำงานเลยไป
ตอนนี้ค่ำแล้วนะคะก็ยังแห่ไม่เสร็จนะคะอันนี้คือ นางรำจากชุมชนบ้านหนองกรุงมันบ้าค่ะ อันนี้คือแม่ๆจากบ้านของแตงโมแซ่บเวอร์เองเลยนะคะ เดี๋ยวใกล้จะถึงจุดเป้าหมายแล้วนะคะ เราในฐานะกรมการปกครองก็ดูแลพี่น้องประชาชนมาอย่างดีค่ะ
เชิญเลยนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะอยู่ที่ ลาน ตรงวัดนะคะ เดี๋ยว
ช่วงนี้เรียนเชิญน้องๆนางรำจากสิงห์อีสาน standby ด้านหน้าเวทีนะครับ
คุณแอนกับลูกสาว
ส่วนกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ศิลปิน รับเชิญทุกท่านที่ร่วมมาในขบวนตอนนี้ เรียนเชิญเข้าพักที่บริเวณเต็นท์ด้านข้างเพราะว่าเรามีเครื่องดื่มจากชงเจริญ ไว้รอต้อนรับทุกท่านแล้วก็เดี๋ยว
นะคะเป็นไงคะวันนี้ขึ้นขบวนแห่ข้างบน
เอาจริงฉันไม่ได้แห่บุญบั้งไฟเลย
แห่ยัง เป็นยังไงคะวันนี้กับขบวนแห่
ครั้งแรกในชีวิตที่เคยขึ้นรถแห่แบบนี้
แล้ววันนี้ได้เจอแฟนคลับเยอะไหมคะ
เจอเยอะ
เป็น feel แบบ
สอสอพบปะประชาชน
จะลงไหมคะ สมัยหน้า
คาดว่าอาจจะลงอยู่
แล้วมาศึกษาดูงานบุญบั้งไฟของแตงโมแซ่บเวอร์
ปีหน้าเจอกันโตเกียว
ปีหน้าเจอกันแบบ มากกว่าหรือเท่ากับ
มากกว่า
มากกว่าเท่านั้น
มากกว่าเท่านั้น
โอเค แม่งานถักท้ายนะคะแม่งาน
ตอนนี้แม่งานขอหาเขาแป๊บนึงนะคะอุ้ยพี่น้องฟองฝ่ายมาหลายแห้งมาไหวดอกงานทั้งสี่
ต้มจับแซ่บแซ่บพระเจ้ามา
แต่ว่าหน้าได้อยู่ข่าวมากวันนี้
ส่วนคุณแอนนี่ก็โอ้ happy กับลูกสาวตลอดเลยโอ้น่ารักมากนะคะ ป้อนอย่างน้องบัดนี้ กำลังทำการแสดงเกี่ยวกับฟ้อนกลองยาวนะคะ บิ๊กอยากบอกว่าเมื่อไหร่จะหมดบุญบั้งไฟคะ
วันนี้วันสุดท้ายค่ะพอ
วันแรกที่เริ่มคือวันที่เท่าไหร่คะ 11 พฤษภาและวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ 22 มิถุนาเราไปบุญบั้งไฟทุกเสาร์นะคะ และนี่คือเสาร์สุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ นะอันนี้คือไม่อ่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้ว ดูดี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  หน่อยอ่ะ อันนี้คือช่างแต่งหน้าทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ อันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่น้องบอสนะคะสวัสดีค่ะ โอ้นี่คุณอันนี้นะคะ คุณร่วมแม่เล็กแซกอันดับหนึ่งนะคะ โอ้ย ปัจเจิดปัจเจอสวัสดีคุณออฟด้วยค่ะสวัสดีคุณออฟนะคะ
ทีมงานอสมด้วย
ได้อะไรทานคะเนี่ย
ตำบักหุ่ง
ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากนะคะ
แล้วเราก็สนุกมากเนาะได้เจอบรรยากาศ
ไม่อย่ามองว่ามันเหนื่อยมองว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้ให้มันดูน่ารักแล้วมีอะไรเราจะช่วยกันค่ะและมอขอมอบที่ดิน1 ไร่ให้กับนาราแล้วก็นารา เอาไว้เดี๋ยวมาโอนกันตอนอายุ 40 ตอนนี้กู33แล้วกูพูดจริง
โอ้ยให้ที่ดินแล้ว
เรารักกันแต่ให้ที่ดินนาราคนเดียว
ไม่เราจะไปให้ดาราคนเดียวอ่ะค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะร่วมพิธีเปิดงานนะคะ
ยกกระชากมาหน้าเวทีมือนางเยอะมา พี่ฟ้ามาพี่ฟ้ามา
ก็อยู่กันหลายคนเลยนะคะครบทุกคนน่าดู
โอเค โอเคกล้องสเก็ตข่าวพร้อมไหมอีก 3วิเวทีจะพัง
อันนี้คือลูกรักของคุณแตงโมนะน้องตาลวัสลานะคะ อันนี้ด้านนี้ก็เป็น
โอเค
น้องนนท์แล้วก็น้องโชคว้าวผู้ชายนะคะเซตนี้
มา
ส่วนที่ว่ากระชากอยู่ด้านล่างนะคะ
ทุกคนถอยหลังคนละ1ก้าวบนเวทีถอยหลัง1ก้าวโอเคไฟจะตกสวย3
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกหนึ่งรอบจ้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เหลือเสียหมวกโอเคอันนี้
มื่อนี้เพิ่นยืนไม่มากกับขออวยพรน้องโม่ว่าไกลๆโม่นะน้องลาของพี่จ้า อวยพรเราสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็อยากให้โมมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตและงานและความสุขกับทุกคนถ้าโมมีความสุขภาพที่แข็งแรงกับศีรษะร้อยยิ้มกับทุกคนแล้วก็จัดงานในสิ่งที่คอยโมแข็งแรงแข็งแรงนั่นแหละเด้อแล้วก็ครอบครัวด้วยแม่เนียน้ำเด้อหักน้องเสมอนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
คุณครูเนี่ยอยู่ข้างๆนี่
สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการมาร่วมงานบุญบั้งไฟแตงโมแซ่บเวอร์นะคะไปอีกลงไม่ได้แซงพอดี ก็ขอบคุณที่กดไลค์และกดติดตามนะคะแล้วเจอกันตอนต่อไปค่ะบ๊ายบาย
กลับไปที่วัดได้เลยนะคะ